นะพี่น้อง หลังจากน้ำเดือดแล้ว <coughs> เราก็เอาใบมะกรูด ตะไคร้ลงไป <coughs> เพิ่มความหอมเข้าไป หลังจากนั้นเราก็เอาเนื้อที่เราซอยไว้ลงไปโละเลยพี่น้อง อย่าโละดนเด้ มันสิหยาบ อย่าโละดนพี่น้อง หอมใบมะกรูด หอมตะไคร้ คนจักหน่อยพี่น้อง
ที่นี่มันอายุ เป็นสาวนะ มันมาหาแม่มันบอกว่า คุยกับยาย ยายจำได้ ไอ้ที่นี่ ลูกเขาเองนี่นะ เออ หลาน ผัวที่สาม ผัวแรกมันก็ได้ มันก็หายแล้ว ลูกผู้ชาย
เอา ได้แล้วครับพี่น้อง โอเคละ ปิด
กำลังสาว
หลานล่าสุดบ่ยาย
โอ้ มันเต็มเลยหลาน